สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ Raatผักหลังห้องชวนกันปลูก เราก็จะพาเพื่อนๆมารดน้ำเช้าๆที่ริมระเบียงผักหลังห้องของเรานะคะ ก็ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ Thank you for watching my video ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่พา รดน้ำผักตอนเช้าๆนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตถั่วพุ่มรุ่นที่หกของเราที่เรา คลิปก่อนหน้าเนาะเราก็จะพาดูรุ่นที่ห้านะคะ ซึ่งเราก็บำรุงเสร็จแล้วเขาก็มีรุ่นที่หกรุ่นที่เจ็ดรุ่นที่แปดให้เรานะคะเพื่อนๆดอกเขาก็ยังเหลืออยู่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นต้นที่รัฐให้ดูจะเป็นต้นเคลนะคะ หรือคะน้าใบหยิกเนาะ ซึ่งสารอาหารของคะน้าใบหยิกก็จะมีประโยชน์มากนะคะ เป็นพืชที่ให้สารโปรตีนนะคะ ผักที่ให้สารโปรตีนเนาะ ก็อันนี้นะคะ เราจะมีหนึ่งต้นนะคะ เราจะแขวนไว้ที่ริมระเบียงนะคะ เดี๋ยวรัฐจะพามาดูต้นต่อมาเห็นไหมคะ ผลของพริกนะคะ เอ้ย ต้นถั่วพุ่มของเรานะคะ เนี่ยค่ะ คลิปก่อนที่รัฐทำก็คือรุ่นที่ห้าเห็นไหมคะ อันนี้เขาจะสุกแล้วนะคะ ก็จะมีเมล็ดตรงนี้เนาะ สักสี่เมล็ดเราก็สามารถมาเพาะได้นะคะ อันนี้ผลเขาสุกแล้วนะคะ หนึ่งถึงสองอาทิตย์ผ่านไปผลเขาสุกเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกใหม่นะคะ ช่วงนี้ลมเย็นๆนี่อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่หกนะคะ นี่รุ่นที่เจ็ดเห็นไหมคะ แล้วรุ่นที่แปดเขาก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆ แล้วดอกเขาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นดอกเห็นไหมคะ เป็นดอก ถั่วพุ่มนะคะ เขาก็ไม่ได้เลื้อยแล้วเนาะ เราก็จะเหลือเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลำต้นที่เราเลี้ยงหรือเขาใส่ปุ๋ยเขาก็จะ ต้นนี้เขาแตก แตก แตกกิ่งใหม่มาให้เรานะคะ น่าจะเลี้ยงได้โตขึ้นนะคะ ต้นนี้ก็กำลังจะออกแตกกิ่งนะคะ ทั้งหมดเขาแตกกิ่งเลยนะคะเพื่อนๆ อ่า นี้ต้นถั่วพุ่มเรามีประมาณ หลายรุ่นเลยนะคะ หก เจ็ด แปด ตัวนี้นะคะ แปด ตัวเล็กๆเนาะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆอาจจะมองเห็นเล็กๆนะคะ ก็เป็นการพาชมบรรยากาศริมระเบียงผักหลังห้องของเรานะคะ ช่วงนี้ ตรงที่แดดจัดตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นกระชาย เขาก็จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆเก็บ หัวกระชายไปอีกรอบหนึ่งด้วยเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกระชาย แต่อีต้นนี้เหลืองก่อนแล้วนะคะ ก็ อันนี้จะเป็นต้น ต้นพริกหวานนะคะ รุ่นที่สองที่เราปลูกเนาะ ส่วนข้างบนจะเป็นต้นนี้นะคะ พริกไทยจินดานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพารดน้ำผักเนาะ วันนี้เราก็จะรดสายหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเหี่ยวแล้วนะคะ นี่เราก็จะรดไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นพริกไทยจินดานะคะ ที่เราเพาะจากเมล็ดผลสดเนาะ เรายังไม่ย้ายนะคะ เพราะเขาเพิ่งกำลังจะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพามาลดต้น ไฮไลท์ของเราที่ให้ลูกนะคะ ถั่วพุ่มของเราเราก็จะลดแบบนี้นะคะ อาทิตย์นี้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ เพราะเราเพิ่งใส่ไปสองอาทิตย์ที่แล้วเขาก็บำรุงให้ติดดอกออกผลให้เราแบบนี้เลยนะคะ ลูกเราน่าจะได้เก็บหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ สอง แล้วก็สามนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ วันนี้เรารดน้ำช้านิดนึงเนาะ ก็ช่วงเช้าๆ แต่ว่าก็ช่วงนี้เขาก็จะดินลมปลิวดินเขาก็จะแห้งนะคะ อ่า อันนี้ก็จะลดกระถางไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นบรรยากาศเนาะ อันนี้จะเป็นพริกเนี่ย อันนี้ต้น ต้นถั่วพุ่มเห็นไหมคะ เนี่ย เล็กๆ ผลของถั่วพุ่มนะคะ แล้วเล็กๆตรงนี้อีกก็ดีใจมากนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นเม็ดมันเนาะ เดี๋ยวรัดลองแคะดู เดี๋ยวรัดแกะเม็ดให้เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ อันนี้เม็ดถั่วพุ่ม อันนี้จะเป็นเมล็ดถั่วพุ่มของจริงนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่เนาะ เมล็ดถั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาหว่านไว้ตรงนี้ ว่าเขาจะเกิดให้เราไหมนะคะ สี่เมล็ด เดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้เกลี่ย แล้วก็รดน้ำเขานะคะ เพราะเขาค่อนข้างเกิดง่ายนะคะ ถั่วพุ่มเนาะ เราก็จะไว้ตรงนี้ ถ้าเขาเกิดอีก เขาก็จะได้ออกผลให้เราได้เก็บนะคะ เราก็จะได้ตามมาเก็บผลถั่วพุ่มอีกนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่ นี่ถั่วพุ่มเป็นรุ่นที่หลายรุ่นแล้วเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนาะก็ดูใกล้ๆกันนะคะ ช่วงนี้เราก็จะยัง ทำคลิปเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนรับชมกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพารดน้ำ อันนี้เราก็รดเสร็จแล้วเนาะ เห็นช่อตูมของต้นพริกไหมคะ เหมือนเขาก็จะเริ่มตูมเรานิดนึงนะคะ ข้างบนยอดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะรอลุ้นว่าเขาจะให้ผลผลิตเราได้ดกเหมือนรุ่นแรกที่เราปลูกหรือเปล่านะคะ ต้นรุ่นแรกเราก็ยังปล่อยไว้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราลองให้เขาเผื่อเขาจะแตก กิ่งก้านออกมาตามข้อนะคะ ว่าจะได้ไหม เราจะแต่งสาวเขานะคะ แต่เราใส่ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกระชายเนี่ยค่ะ ก็ลด ตัวที่เราแขวนริมระเบียงนี้เราก็จะลดแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นต้น ฟ้าทลายโจรเราก็จะใส่ให้เต็มแบบนี้เนาะเพราะแดดเขาค่อนข้างแรง นี่ค่ะ จะเป็นต้นเคลนะคะ สวยงามต้นแรกที่เราปลูก แล้วก็ทำ เริ่มทำคลิปนะคะ จะเป็นต้นนี้เนาะต้นเคล ก็บรรยากาศสวยงามแบบนี้นะคะ เคลเขาจะเป็นมีเสน่ห์เนาะเป็น เป็นผักใบหยิกนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พวกกะเพราพวกอะไรเราก็ยังเหลืออยู่นี่นะคะ เพื่อนๆ ก็แล้วก็ขอพาจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะที่มาอัปเดตถั่วพุ่มรุ่นที่หกนะคะ ผลของถั่วพุ่มที่หกแล้วก็พารดน้ำพืชผักอัปเดต พืชผักที่รัฐปลูกในสวนผักนะคะก็ Thank you for watching my video. Have a nice day. Thank you so much. See you again next time. Can enjoy with my video. Bye bye. ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ.